สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะพามาดูนะครับกับรถ BMW นะครับ S1000 นะครับเนี่ยครับสิ่งที่พี่อันชอบนะครับคือตรงนี้นะครับมองเห็นกันไหมจ๊ะนี่จ้านี่เห็นไหมไอ้ข้างๆเนี่ยมันมีข้างๆออกมานะเห็นไหมซ้ายขวาข้างๆมานะครับถ้าเกิดเป็นรถทั่วไปมันจะไม่มีนะครับมันจะเรียวนะครับไอ้นี่นะครับก็ออกแบบค่อนข้างที่จะแปลกดีนะครับนี่จ้านะครับมีด้านข้างเฮ้ยแปลกดีอ่ะ ของอันอื่นมันจะเรียวนะครับ ล้อก็ตัวนี้ก็ใหญ่ดีนะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับ เห็นนะครับด้านข้างก็นี่ครับ 1,000 โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นทรงดีไซน์สปอร์ตที่ค่อนข้างที่จะ โอเคเลยอ่ะสวยแต่ไม่เข้าใจอ่ะไอ้ตรงนี้ที่ยื่นออกมานะครับ <laughs> เนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าให้มันดูสวยดีนะครับแล้วก็แตกต่างจากยี่ห้ออื่นนะครับเพราะถ้ายี่ห้ออื่นเนี่ยมันไม่มีไอ้ตรงนี้ยื่นออกมาไง โอเคครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็นะครับ ก็จะเป็นทรงสปอร์ต ถ้าว่าดูแนวนี้นะพูดตรงไม่ได้อวยไม่ได้โจมตีนะครับก็คือทรงสปอร์ตทั่วๆไปครับเฮ้ยแต่ว่างานดีนะงานดีนะครับเนี่ยท่อก็ใหญ่เนี่ยแล้วก็แบบโช้คใหญ่มากเลยนะครับ โอเคนะครับโครงสร้างดีนะครับเราก็มาดูแนวด้านหลังนะครับ ล้อใหญ่ใช้ได้นะครับ เนี่ยครับมาดูแนวด้านหลังเนี่ยปุ๊บ ก็ถ้าเกิดมาดูนะครับข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นนะครับ จอนะครับก็ตามปกติมาตรฐานครับ นี่ที่พี่อันชอบอย่างหนึ่งนะครับนี่จ้าคือแต่งตรงเนี้ยเขาแต่งตรงนี้มาให้ด้วยนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยครับอันนี้ตรงเห็นไหม น้ำมันใช่ไหมครับตรงนี้เขาแต่งเสริมมาให้อ่ะ โอเคค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็กระจกอีกอย่างหนึ่งที่นี่กระจกเนี่ย เดี๋ยวพี่อันให้ดูมุมนี้นะครับเนี่ยแต่งมาเนี้ยแนวเนี้ยสวยเลยนะครับเนี่ยแบบพลาสติกแบบเกรดพิเศษนะครับ มาดูด้านนี้ครับ โอเคครับ สวยสวยสวยนะครับถ้าเกิดพูดด้านหลังนะครับบ้านหลังก็ตรงๆเนาะไม่ได้มีอะไรต่างจาก อันอื่นมากนะครับเฮ้ยแต่ว่าที่เขาแต่งอ่ะก็คือตรงข้างบนนะครับแล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย แนวเนี้ยเห็นไหม โอ้โหเฮ้ยตรงเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยกันหม้อน้ำทั้งหมดเลยอ่ะ โอเคครับค่อนข้างจะแต่งสวยนะครับชอบชอบชอบครับ กับรุ่นนี้นะครับผม นี่กระจังหน้าเขาแบบเฮ้ยโฉบมากเลยอ่ะ โอเคครับเพียงขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเจอมอเตอร์ไซค์อะไรสวยๆนะครับเดี๋ยวพี่อันพามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สวยมากอะสวย นี่แล้วตรงนี้นะครับลืมบอกนี่ที่พี่อันชอบอย่างหนึ่งคือไฟตรงนี้นะจ๊ะตรงนี้เป็นไฟนะครับไฟเบี้ยว พอข้างล่างเขาจะไม่มีนะครับเห็นไหมข้างล่างแนวนี้ไม่มีกลายเป็นไฟมันอยู่ตรงกระจกเลยเนี่ยเฮ้ยแต่งสวยมากเลยรุ่นนี้ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือนี่ตรงนี้เขาก็แต่งนะถ้าเกิดสังเกตดีๆนะเป็นดำด้านนะดำด้าน โอเคสวยมากสวยมากแต่งสวยมากครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า